แม่นม
เจิมรถเสร็จแล้วเจิมคนนะคะ โศกโศกมันหมานเฮงเฮงรวยๆ
คน
คือบ่อยากให้แม่ใจนำ
เฮ็ด
เออกะสิเฮ็ดอยู่ เจิมให้คนขับก่อนแล้วค่อยคนซ้อนนะคะ
เฮงเฮงเฮงใส่ละไปอยู่ไส
วันนี้ปู่สัมฤทธิ์มาเจิมรถใหม่ให้
โอ้ยบอกว่าจะใส่สุดนี่ฮ้อน ฮ้อนเทน ไง
น้องสาวอยู่บ้านท่าเยี่ยมจ้า
อุ้ยเขียน
หันพนมไม้จากกันแน่เนาะ
บอ
ตรงเทียนสิดับ
เขียนมาทีเดียว
ที่ว่าสิดู มันจะบดแล้วล่ะลูกอ่านมาโหลด
เจิมรถ
ยกขึ้น
น้องบุญสนอง
ถ้าดับระบบเกี่ยว
เดี๋ยว
ถ้าดับหนูไม่ติด
เดี๋ยวหมอนก็เห็นตัวเองอยู่ใน YouTube นะคะ
พอแล้วค่ะน้องหมอน
เจิมรถเสร็จแล้วเจิมคนอันนี้รถนะคะ สวยมาก อันนี้กำลัง จะมีคึกคักตามหลังนิดนึง
เอาเฮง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 
<laughs>
ใส่ละอีก ละมา โอ้
เออรับ
บุญสนองบุญสนอง
บึ้งหน้า
บุญหลายก็จังค่อยได้ โอ้ใจดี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 
บุญหลายจังได้ บุญสนองเอา
เอามาออกกันเนาะ
บุญหลายจังได้ลูกกับรถใหม่ ลูกก็ได้ใหม่ รถก็ได้ใหม่ จะแม่นได้บุญสนองหลาย
บุญสนองละมาบุญสนองเอายังค่อยได้ มีบุญตัว
บุญอัปปะ
นาเฮ็ดก็ร้อนอยู่ <laughs> มากหนาขืนแห้งคืออาย
เดี๋ยว
โฟนแล้ว ตาเจิมให้อีกว่าสิเบะอีกเอ้ย
เอ้ยเก่านรมพุ่นเลยน่ะ
ว่าซูนคิงเพิ่นบ่เก้าหยังก็ตา
เก่านรม
เก้านาลง
อุณลม
โออุนาลง
เก้าดึง แล้วก็ตัด
บุญสนอง
หมายความว่า
เออ โลกเดียว
อุนาลงนี่หมายความว่า มีบุญบ่
ก็บุญแหละบุญหลายแหล้ว
อ๋อ
จังเอา
เดือนเขา
อุอะมุมะมุนมัง
เดี๋ยวก็แกมันหนีบไป มึงหนา
เอ้ยมาเป่าหัวก็ลูก
เอาเป่าหัว
ตาป้าหัวให้
อ๋อ โชค โชค โชค
โชค โชค โชค แต่โชคแต่ลาภ
มีแต่โชคแต่ลาภแล้ว ปี 65 ละ
เสื้อรถใส่รถ
ที่ถ่ายรถ พูดพูดออกอีกแล้ว
เจ้าละบ่
พูดพูดออกอีก
ส่งมันไป
โชคมันแล้ว โชคแล้ว